วันนี้นะครับก็มีลูกค้าส่งที่นอน Bestway นะครับรุ่น 69050 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้ลูกค้าก็ใช้มานานแล้วนะครับ ก็มีปัญหาที่ว่า ลมมันรั่วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูก่อนนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ตัวที่นอนก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็ครั่วก่อนนะครับ อันดับแรก ดูจากตรงนี้ก็ไม่มีรอยรั่วนะครับ ตรงนี้ไม่มีรอยรั่วนะครับ แต่ว่าก็ลองหา ฟังเสียงนะครับ ก็เลยมาเจอตรงนี้นะครับ เนี่ยดูใกล้ๆ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
มันเป็นรอยขีดตรงกลาง รูก็จะเป็นรูเหมือนเวลาเราเย็บแม็กอะแล้วจะมีแค่สองรูนั้นอะ แต่คือรูนี้แหละอะ
โอเค เดี๋ยวไว้มาปะแล้วก็ลองดูว่าน่าจะอยู่แหละครับ วันนี้นะครับเราก็จะ มาปะนะครับ จากที่เรา ได้รอยรั่ว ที่เช็คไปนะครับ ก็จะ2จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะใช้กาวดันลบนะครับในการปะนะครับ ปะด้วย แผ่นปะที่เขาให้มาในชุดนะครับผม ก็วิธีการปะของผมวันนี้นะครับ ก็จะคร่าวๆก็คือว่า อาจจะหยอดกาวร้อนไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อประสานรอยแผลให้มันติด ให้มันแข็งไม่ให้มันลามนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะ ใช้กาวยางนะครับ ติดแผ่นปะอีกทีนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรอาจจะมดกัดหรือปลวกกัดอะไรเงี้ยนะครับ 2จุดตรงนี้เล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กาวหยอดไปนิดนึงก่อนนะครับ นิดเดียวนะฮะ แค่นี้พอ อย่าให้มันไปโดนด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กาวร้อนที่หยอดไปก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เอาแผ่นปะมาวัดดูนะครับ ขนาดน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามา ทาที่แผ่นปะด้วยนะครับ จะเอาด้านนี้ออกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมาทับไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราเดี๋ยวมาดูกัน ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ 1 วันกว่าๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเทสทดสอบกันนะครับว่า มันอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ตัว ฟองสบู่นะครับ มาเช็ค สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ หลังการปะ ก็ดูจาก ฟองแล้วก็ไม่มีฟองผุดขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันจะตรงนี้นะครับ มันเป็นร่องของรอยพับนะครับ มันก็อาจจะ ยากกว่าปกตินิดนึงนะครับ คือถ้ามันรั่วตรงบริเวณที่แบบไม่มีรอยพับ ไม่มีรอยต่ออย่างเงี้ย มันก็ น่าจะง่ายนะครับ แบบนั้น แต่แบบนี้ผมกลัวว่าไอ้ช่วงรอยพับเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า เวลาใช้ไปนานๆนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันรั่วก็ค่อยปะใหม่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่อันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าดูจากรอยตะเข็บด้านข้างเนี่ย ก็ไม่มีลมซึมออกมานะครับ ก็น่าจะอยู่แหละครับ เดี๋ยวก็ลองสูบทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้า มาเช็คอีกรอบนึงไม่มีลมรั่วอะไรก็โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะส่งคืนลูกค้าได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครอยากจะปะเองก็น่าจะปะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ